ผู้หญิงคิดดัง ผู้ชายคิดเงียบค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิต มิ่งพันธ์ วันนี้นะคะมาคุยกันถึงเรื่องผู้หญิงคิดดัง ผู้ชายคิดเงียบทำไมจึงว่าอย่างนั้นคะ คุณสังเกตไหมคะว่าเราเป็นผู้หญิงค่ะ เวลาเราคิดอะไรเราพูดทุกอย่างที่เราคิดค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณหาอะไรไม่เจอสักอย่างหนึ่งคุณเดินตามหานี่คุณจะพูดตลอดเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราเอ๊ะเราเก็บตรงนี้เนี่ยนะเอ๊ะแล้วมันอยู่ไหนนะคะเราจะพูดอยู่ตลอดเวลาผู้หญิงเวลาคิดอะไรนะคะ มักจะพูดออกมาเป็นคำพูด และมักจะสื่อสารและแสดงออกมากกว่าผู้ชาย แต่ในขณะเดียวกันผู้ชายเวลาที่เขาคิดอะไรเขาก็ไม่ค่อยพูดค่ะ จนทำให้ผู้หญิงบางคนไม่ทราบหรอกนะคะ ว่าผู้ชายเขาคิดอะไรอยู่ จนกว่าเราจะถามเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงได้บอก และสิ่งหนึ่งนะคะที่ผู้หญิงเราถ้าเข้าใจในเรื่องนี้แล้ว เราอาจจะนำมาใช้ในชีวิตก็ได้ เพราะว่าบางทีการที่เราคิดอะไรแล้วก็พูดไปทุกอย่างคนที่อยู่กับเรานะเขาจะรำคาญ เพราะว่าคิดอะไรเธอก็พูดหมด เห็นหนังสืออะไรที่เป็นตัวหนังสือเธอก็อ่านหมด ในขณะที่คนอยู่ข้างๆเราเขาอาจจะไม่อยากฟังก็ได้ บางครั้งเขาต้องการบรรยากาศที่สงบ บางครั้งเขาไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไร บางทีผู้หญิงเราอาจจะต้องฝึกการเงียบลงบ้างนะคะ นั่นก็คือคิดอะไรบางครั้งไม่พูดบ้างก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยกลายเป็นคนขี้บ่นไปนะคะ ในสายตาของคนอื่น เพราะว่าคิดแล้วอยากพูด หรือว่าคิดแล้วพูดไปโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ เราจะได้ระวังตัวเองมากขึ้นว่าเวลาที่เราคิดนะคะ บางอย่างเราก็ไม่พูด นั่งเงียบบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่พูดนี่ก็หมายถึงว่าผู้หญิงบางท่านก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ค่อยพูด แต่ว่าผู้หญิงบางคนลืมตัวค่ะ เพราะธรรมชาติให้เรามาแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ได้แนวคิดแล้วเอาไปใช้นะคะ อาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิตมิ่งพันธ์ค่ะ Life and Health Educator ให้ความรู้แบบง่ายๆในการใช้ชีวิตและดูแลสุขภาพค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวคิดดีๆนะคะ ที่นำมาแลกเปลี่ยนกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ